ในช่วงของสรรสร้างสวยครับ หลังจากที่ออกอากาศไปนะครับกับ The Sib Plastic Surgery ครับ ได้รับการตอบรับได้ดีมากเลย แล้ววันนี้ในช่วงเทศกาลปีใหม่ นวัตกรรมที่เรียกว่า Facelift หรือการดึงหน้ายกกระชับ เหมาะกับพวก Baby Boomer หรือคนที่มีปัญหาเรื่องของแก้มหย่อนคอยครับ วันนี้ครับเราได้รับเกียรตินะครับจากคุณวีริสาผ่องอินทรกุลพี่ต้อยภรรยาป๋าโน้ตเชิญยิ้มครับ และแพทย์หญิงดารินม่วงไทยศัลยแพทย์ตกแต่ง The Sib Plastic Surgery มาพูดคุยอีกครั้งครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
แม่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ะ
ภรรยาป๋าโน้ตนั่นเองและแพทย์หญิงดารินนะครับวันนี้จะบอกว่าอันนี้คือภาพหลังทำแล้วอันนี้ประมาณกี่อาทิตย์แล้วครับคุณหมอ
หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนเราย้อนกลับไปดูภาพก่อนทำไหมว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะเราไปดูภาพก่อนทำก่อนเลยครับ
เออใช่ โอ
แม่เข้าประเด็นเลยครับณตอนนั้นเรามีความเครียดอะไรกับใบหน้าบ้างครับต่อยครับ
้
คือต้องบอกก่อนว่าเคยทำศัลยกรรมดึงหน้าเนี่ยมาแล้วสองครั้ง
ทำมาแล้วด้วยอ๋อ
ทำมาแล้วสองครั้ง
ครับ
ครั้งก็ห่างกันประมาณสองปีอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
แล้วเสร็จแล้วคุณแม่เนี่ยพอดีเป็นอะไร
อืม
Bell's palsy
เป็น Bell's palsy
Bell's
ค่ะ
ค่ะ
palsy ทีนี้ข้างเนี้ยจะตกง่าย
อือฮึ
คือหมายถึงเคยถามคุณหมอคุณหมอบอกก็มันเกิดจากแรงดึงดูดอะไรนี่แหละ มันจะทำให้
ค่ะ
เอ่อเวลาทำไปแล้วอ่ะมันก็จะตกนะคะแล้วมันก็เกิดร่องแก้มร่องน้ำหมาก
อ่า ลองน้ำหมากอ่าค่ะ
เออแล้วก็มีความรู้สึกว่าหน้ามันไม่โอเค
บอกแล้วมันไม่เพลินใจ
มันไม่เพลินใจ
อ่า
เราอายุหกสิบห้าแล้ว
ครับ
ก็กล่าวว่า
อืม
เอ้ย ขอทำอีกครั้งหนึ่งเหอะ
ครั้งที่สามเหรอ
ครั้งที่สาม
ครั้งที่สามเลยคุณหมอนี่กับคุณหมอนี่คือครั้งที่สาม
ครั้งที่สาม
ค่ะ
อ่า
ก็เลยมา
consult
ศึกษา
กับคุณหมอใช่
ปรึกษาคุณหมอ
แล้วก็ด้วยความที่คุณหมอเป็นผู้หญิงด้วยกัน
ค่ะ
ยอมเข้าใจเรื่องความสวยความงาม
ค่ะ
ปัญหาเนาะอ๋อฮะ
เราอยากได้ยังไง คุณหมอก็จัดการให้เราก็ถูกใจ
ค่ะ
อืม
ย้อนกลับไปนะวันนั้นคุณหมอพอเห็น case study ที่ทำมาแล้วสองครั้งแล้วอยากจะทำครั้งที่สามคุณหมอหนักใจไหมครับ
อ่าไม่หนักใจค่ะ ก็จริงๆเรามีคนไข้อายุถึง เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด ที่แบบว่าเออแม่ยังอยากส่องกระจกแล้ว happy กับตัวเองค่ะก็ก็เหมือนกับแม่ต้อยเลยนะคะของแม่ต้อยเนี่ยเขาจะมีสองปัญหาอยู่รวมกันก็คือหนึ่งเป็น
ค่ะ อ่า ค่ะ อือฮึ
Bell's palsy คำว่า Bell's palsy ขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงก็คืออ่าเป็นการติดเชื้อไวรัสแล้วก็มันเป็นเส้นประสาทที่ควบคุมหน้านะคะเพราะฉะนั้นหน้าด้านนึงเขาจะขยับได้ไม่ค่อยดี
ค่ะ โอ้ อ๋อค่ะ
คุณแม่เป็นมาพักหนึ่งแล้วสักพักหนึ่งมันอาจจะค่อยๆดีขึ้นนะคะแต่ว่าคือยังไงเนี่ยสองข้างก็จะไม่เท่ากันนะคะ
อือฮึ อ๋อค่ะ
เวลาที่เราปรับในเคสที่มีปัญหา Bell's palsy ก็คือเราอาจจะต้องดึงข้างที่อีกข้างหนึ่งเยอะกว่านะคะ
อ๋อโอ้โห
เพื่อให้มันออกมา balance กันมากยิ่งขึ้น
คุณหมอใช้เทคนิคพิเศษมากๆเลย
ใช่นะคะ
แล้วตอนทำณวันแรกที่ตัดสินใจทำกลัวไหมครับ
<laughs> คืออยากสวยอะเนาะ
อยากสวยต้องทนเนาะ
อืม
ก็ต้องก็ต้องทนอะแล้วอย่างหนึ่งก็คือก็ไม่ได้กลัวเพราะเคยผ่านมาแล้ว
<laughs> อ่า
อื
แล้วก็มั่นใจ
อ่าใช่
ม
ใน
ในฝีมือคุณหมอด้วยใช่
คุณหมอด้วยใช่แล้วก็มีเทคนิคใหม่ๆซึ่งเมื่อก่อนที่เราทำอาจจะไม่มีเทคนิคใหม่ๆอะไรเงี้ย
ค่ะ อ่าฮะ
แล้วก็พอมาคุยกับคุณหมอปุ๊บคุณหมอพูดถูกหมดเลยว่าหน้าเรา
อืม
เป็นอย่างนี้อย่างนี้นะการดึงมันก็จะลำบากนิดนึงเพราะว่ามันจะต้องตกอะไรเงี้ย
อ๋อ ค่ะอือฮึ
เราก็มั่นใจ
อ่าฮะ
แล้วก็เลยคิดว่าเออขอสวยอีกสักครั้งเถอะเพราะว่าอายุ
อ่า
อืม
มันเยอะแล้ว
อ่าได้
เรายังอยากเป็นวัยรุ่น อยากไปเที่ยวกับลูก อยากไปนู่นไปนี่
ยังมีความมีความสุขอยู่ทำงานวงการบันเทิงด้วยค่ะ
ถ
อืม
ูกก็เลยเป็นหน้าเป็นตาให้สามีนิดนึง
อ่า
ใช
เอ่อ
เมียป๋าโน้ตอะเนาะก็ต้องเต็มที่เราต้องเชิญยิ้มนะแม่หน้าเราต้องยิ้ม
ใช่
อ่า
คือตอนนี้จะบอกว่าอยากยิ้มแต่หน้ามันยังไม่ยุบ
น่านะครับ
รอรอให้มันยุบก่อนเพราะมันเพิ่งเดือนเดียว
นี่ขนาดแค่เดือน
อ่ะเพิ่งเดือนเดียวสวยนะ
ขนาดเดือนเดียวยังเปลี่ยนได้ขนาด
สวย
เมื่อกี้ภาพ before เลย
นี้แบบ โอ้
ใช่
แล้วจริงๆถ้าเกิดให้หน้าคงที่ให้ให้สวยแบบ Face Lock อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ประมาณ กี่เดือนคะ
มันจะเริ่มดูเป็นธรรมชาติสามเดือนค่ะ
สาม
สาม
ใช
เดือนอ๋อ่
เดือนโอ้
ทานโทษย้อนย้อนไปถามไปที่คุณหมออันนี้เราเจาะไปถึงชั้นสแมัช
โอ้ แสดงว่าจะต้องเยอะกว่านี้เยอะเลย
แล้วพอเวลาดึงนี่คือมันเป็นคลิปหรือเป็นแม็กหรือยังไงครับดึงยังไงครับ
ใช่ค่ะ เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยของคุณแม่ปัญหาหลักๆคืออ่าคนเราเวลาสมัยก่อนเราจะหน้าวีเนาะแต่พออายุเยอะขึ้นหน้ามันจะยู
อ่า เป็นตัวยูค่ะ
อ่าไขมันเอยหรือผิวหนังมันจะตกแล้วก็ค่อนข้างหย่อนคล้อยนะคะคุณแม่จะมีปัญหาช่วงด้านล่างเยอะมากเขาเรียกหน้าส่วนล่างก็ส่วนคอนะคะ
อ่า ค่ะ
การผ่าตัดดึงหน้าในยุคปัจจุบันก็คือต้องไปดึงชั้น สแมส ซึ่งจะเป็นคีย์หลักเลยที่จะทำให้หน้ากลับมาวีขึ้นนะคะใช้เป็นเทคนิคของไหมเย็บนะคะ
อือฮึ ไหมเย็บอืม
ใช่ค่ะเราเรายังไม่ได้ไปยิงแม็กข้างในนะคะ
อ๋อ
อืม
แต่ว่าเทคนิคของการดึง สแมส ในแต่ละที่เนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ
อ่า
แล้วก็ของเราจะใช้เป็นเทคนิค Face Off ก็คือการฟรีผิวหนังออกมาทั้งหมด คือแต่ละที่ก็อาจจะมี
ค่ะ
detail ที่มันแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใช้การดึงที่ค่อนข้างเป็นธรรมชาติ ในในบางคนไปดึงหน้ามาแล้วมันแบบดูเฉี่ยวแบบเป็นเหี่ยวเลยก็ไม่ชอบ
อ่า อ่าไม่ชอบอย่างที่เป็นธรรมชาติด้วยเท่ากับคุณแม่เนี่ยไม่ได้เคสคุณแม่ไม่มีการตัดชิ้นเนื้อ
ใช่ ตัดค่ะ
ตัดด้วยใช่ไหมอ๋อต้องตัดเพราะต้องทำให้มันดูเชฟดู
ตัดด้วย
โอ
อ๋อ
ต้อง
้หลายขั้นตอน
ตัดแล้วก็ดึงเนาะ
ใช่เขาไม่ต้องต้องไปเย็บอ่า
มากอืม
สแมชช่วงล่างค่อนข้างเยอะเพราะว่าอ่าแก้มด้านล่างมันตกเยอะ
ค่ะ ได้อย่าคุณหมอครับถามนิดนึงว่าของคุณเป็นคดีคุณแม่เนี่ยตัดทั้งหมดเอ่อดึงทั้งหมดกี่ส่วนฮะเขาเรียกว่ากี่ส่วน
ดึงหน้าส่วนหน้าส่วนกลางหน้าส่วนล่างแล้วก็ดึงคอดูดไขมันตรงเหนียงด้วย
เอาดึงคอด้วยแล้วดึงคอไปเก็บตรงไหนครับท้ายทอย
หลังหูค่ะ
หลังหูอ๋อ
ใช
โอเค่แต่มองใกล้ๆคากิโนะไม่เห็นรอยเลย
อืม ใช่เนี่ยก็มองอยู่
ไม่มีแผล
นี่คือขนาดหนึ่งเดือนนะรอยน้อยมากรอยนิดเดียวเอง
ว่า ว่าดึง ดึงมาแล้วแบบ
แล้ว
แทบไม่เห็นอะไรเลยอะค่ะ
ค่ะ
แผลที่คุณหมอทำอ่ะสวยมาก
อืม ใช่
เพราะปกติคราวที่แล้วที่ไปทำอ่ะมันเป็นคีลอยด์
ค่ะ
อ่า
แล้วเวลาไปหาคุณหมอเนี่ยจะ
อืม
อ่า
ให้หายก็ต้องฉีดยา
อ๋อ
ซึ่งมันเจ็บมากฉีดยา
โอ้
อ๋อ
คีลอยด์เนี่ย เจ็บมาก
โอ
ได้
้
ก็เลยทำกับคุณหมอเนี่ยแผลแทบมองไม่เห็นเลย
อ่ะ คุณผู้ชมน่าจะอยากขอดูแผลขอดูแผลใกล้ๆตอนนี้อันไปแค่หนึ่งเดือนนะอ่ะดูใกล้ๆเลยครับขอเอียงด้านข้างนิดนึงเนี่ยเป็นแค่นี้เองจุดเล็กๆเลยกล้องซูมมาเลยครับ
ค่ะ
อ่าเรียกได้ว่าถ้าเกิดใครสนใจอยากจะทำนี่สามารถ consult คุณหมอเลยนี่คือนั่งใกล้ๆนี่คือเห็นเห็นแบบจุดนิดเดียวนิดเดียวเองแต่เดี๋ยวมันคือหนึ่งเดือนไงคุณบอกว่าสามเดือนเข้าที่เต็มที่แต่ตอนนี้คือตึงสวยมากตึงสวยมากแต่งหน้าแล้วสวยเลยแม่หน้าเปลี่ยนจริง
เนี่ยค่ะแทบไม่เห็นเลยค่ะเห็นไหมคะ เออ อ่ะสามเดือนคงมองไม่เห็นเลยอ่ะ เนาะ ขนาดหนึ่งเดือนแผลยังหายเลยอ่ะ
อ่า
อันนี้ยังบวมอยู่เลยเห็นไหมคะตา
อ่าใช่ใช่ใช่
ตายังบวมอยู่
แล้วคิดดูว่าถ้าครบสามเดือนจะสวยขนาดไหนนี่แค่เดือนเดียวนะ
ใช่ แม่ป่าโน้ตจะต้องแบบเหมือนได้เมียใหม่
ยุบไปเยอะเลยอ่ะ เออ
แน่
<laughs>
ไม่สิเดือดร้อนเดี๋ยวจะตามมาหึงอีก
ๆเออแต่เออนั่นนั่นนั่นเดือดร้อนเราตามมาถึงแม่กลับมาเป็นวัยรุ่นเหมือนเดิมพอทำรู้สึกว่า happy เลยอยากจะเชิญชวนคนรุ่นเรามาทำแบบบางคนเขากลัวอยู่แม่
อยากเชิญชวนมาลองปรึกษาคุณหมอดูก่อนได้เลย
ครับ
เพราะว่าคุณหมอใจดีแล้วก็ให้ความรู้กับคนที่จะมาทำก่อน
อ่า
แล้วก็บอกเลยว่าบางคนกลัวเจ็บนู่นนี่ไม่เจ็บค่ะเพราะว่าตอนทำเราไม่รู้เรื่องเราหลับ
อ่าฮะ อ่าเราหลับอ่ะ
เราหลับ
แม่หลับไปกี่ชั่วโมง
แปดแปดได้นะคุณหมอเนาะ
แปดชั่วโมงก็ถือว่าไม่เยอะนะ
อืม
แปดชั่วโมงคือไม่ใช่นะคุณหมอไม่ได้ทำนานแปดชั่วโมง
อ่ะ
นอนหลับไปสองชั่วโมง
สองชั่วโมง
<laughs> นอนเองพัก
หมอบอกให้นอนเล่นไปก่อนเออ
หมอให้นอน
พัก
เออ
เล่นไปก่อน
พัก
ก็คือนอนเล่นแล้วก็อย่างหนึ่งมันไม่ได้เจ็บเลยตื่นขึ้นมาก็มาพบคุณหมอตามปกติ มียาฆ่าเชื้อ
อ่า
มียาลด
เออเออ
ลดบวม
บวม
โอ
อ่าปกติ
มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
้ย
เหมือนทำศัลยกรรมอ่า
ปกติซึ่งเราก็รู้สึกว่าเราปลอดภัย
สนใจ
แล้วก็ในทีมงานของคุณหมอมีแพทย์ในการทำให้หลับมีตรวจทุกอย่าง
โอ
ทั้ง
อืม้
คือ
เหมือนเหมือน
มืออาชีพเลย
safety สุด
มืออาชีพทุกอย่างเลยก็
อืม
เออ
อืม
เลยมั่นใจ
ปลอดภัยไง
ใช่ค่ะ
โอ้
อ่าคนรุ่นเราก็ต้องรู้สึกว่าปลอดภัยด้วยนะครับอยากจะฝากถึงแบบคนที่ดึงหน้าแบบมีอาการแบบในเรื่องของการฝากดึงหน้าอ่าคนที่
คนที่อยาก
อยากจะเข้ามาทำอ่ะ
เออ
คุณหมออยากคุณหมอฝากนิดนึงครับ
อยากให้คุณหมอแนะนำ
ก็ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาจริงๆพวกนี้มันเป็นความไม่มั่นใจนะคะถ้าเกิดว่าเรากังวลตรงจุดไหนเราก็สามารถเข้ามาปรึกษาได้
ครับ อืม
มันมีเทคนิคที่จะเขียวบวมช้ำน้อยหรือว่าพักฟื้นสั้นๆได้เลยสบายมาก
อ่าอย่างอย่างของคดีเอ่อเคสคุณแม่นี่คือกี่พักฟื้นประมาณอยู่กับคุณหมอประมาณเท่าไหร่ถึงจะกลับบ้านได้
เอ่
หรือวันแรกกลับได้
อ
วันแรกก็กลับได้เลย
เลย กลับได้เลยโอ้
เฮ้ย
กลับได้เลย
แบบว่าว้าวมากเลยอ่ะโอ
อ่าฮะ
้
โอ้น่าสนใจมากอุ้ยสำหรับใครๆที่แบบบรรดาแม่ๆหรือว่าคุณลูกคุณลูกสาวลูกชายที่อยากจะให้แม่กลับมาสวยอยากจะให้แม่มีความสุขนะก็รีบมา consult กันเถอะ
เออ โอ้ โอ้
แม่ที่บ้าน
โธ ใช่ไหมแล้วจะบอกไม่ต้องว่าแม่หรอกเนี่ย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 เต็มแล้วเนี่ย
รีบมาทำ อีกแล้วครับ
เมื่อเมื่อก่อน
เออใต้
นำเสนอตลอด
เมื่อก่อนก็เมื่อก่อนก็เป็น
คอ
เมื่อก่อนแม่เป็นอย่างนี้เลย
อย่างเงี้ยค่ะ เป็นอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อ๋อ
คือหน้าคือหน้าใสหน้าอะไรนะเพราะว่าคุณหมอดูแลแต่แต่คือเรากลัวกลัวเราก็เลยยังไม่กล้าที่จะ
เออ คอ อ่าแต่พอฟังแบบนี้แล้วแล้วแม่ต้อยมายืนยันเองแล้วแผลเล็กขนาดนี้
ไปดูไปอะไรเงี้ย โอ้ เธอ ยิ่ง
อยากให้ consult
ยิ่งคุยยิ่งสนุกเนาะสั่น
เออชอบอ่ะ
สรรสร้างสวยอ่ะ
ชอบ
งั้นคราวหน้านี่
คราวหน้ามาอีก
ต้องให้คุณหมออีกนะ
มาอีกนะอยากจะรู้ทุกเรื่องเลย
อ่ะคราวหน้าเราจะเอาอะไรดีอ่าเราต้องฝากติดตาม
อ่ะ แต่ตอนนี้ถ้าบอกว่าใครสนใจที่จะติดตามนะครับก็ขึ้นหน้าจอไว้แล้วสำหรับ The Sib Plastic Surgery นะครับก็ขึ้นเบอร์ฮอตไลน์แล้วก็ ไลน์ แอดเข้าไป consult ได้เลยคุณหมอมีทีมตอบรายละเอียดครบถ้วนเลยครับแล้วก็อยากจะบอกว่ามาทำที่สบายใจนะครับเพราะว่าเคสเนี่ยคือทำมาแล้วกว่าแสนคนนะ
ใช่
แล้วก็ facelift นี่คือเป็นนวัตกรรมตัวใหม่ล่าสุดที่ที่ทำแล้วถึงจริงๆแล้วก็นี่เป็นตัวอย่างที่ดีด้วยสำหรับช่วงนี้นะครับสรรสร้างสวยก็ฝากไว้ด้วยแล้วเดี๋ยวพบช่วงต่อไปของรายการอีกสักครู่เดียวครับ
อืม